ผู้รับเหมาออกได้ไหมคอมเมนต์นี้นะครับมาเดี๋ยวเสี่ยยะสิไปถามผู้รู้ก็คือเซลล์นะครับที่เขาปล่อยอาชีพรับเหมาเอกสารจังไดอหย่างจังไดมาจังไดพี่น้องฟังตามเสี่ยยะมา เสี่ยบอย เสี่ยบอย เอา ลูกค้าถามมา กินอิ่มยัง กินอิ่มยัง เอาซดน้ำก่อน สูตรพี่น้องถามว่าอาชีพผู้รับเหมาออกได้ไหมต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง
สวัสดีครับผมเซลเสียบอยนะครับ
เซลเสี่ยบอย
ครับกรณีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ครับผม
ขอสัญญาว่าจ้างงานครับผม
สัญญาว่าจ้างงาน
ครับผม
บัตรประชาชน
ครับ
statement
ย้อนหลัง6 เดือน
6 เดือนอย่างนี้
สำ เนารถที่ใส่งานอยู่ครับผม
สำเนารถต้องมีรถที่ใส่งานอยู่เท่านั้น
แม่นครับผม
อันทบมีละไอ้
ขันบ่มี พอดีธนาคารแห่งประเทศไทยเขามาคุมธนาคารนะครับมันจะออกยากน้อยนึงครับผม
หมอ ออกมาได้เลยเอาเรียกง่ายๆคือธนาคารตัดทิ้งเลยบ่เอา
ครับผม
นะครับฉะนั้นพี่น้องต้องมีอย่างบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
แม่น
สัญญาว่าจ้างงานสัญญาว่าจ้างงานนี่ต้องเป็นทวิบอหรือยังไง
แม่นครับผม ถ้ามีทวีก็ดีครับผม
ถ้ามีทวินี่ถือว่าผ่านเต็มร้อย
ครับผม
ถ้ามีแต่สัญญาซื่อๆล่ะ
สามารถเอามาประกอบได้ครับผมแล้วก็มีสำเนารถที่ตนเองใส่งานอยู่
สำเนารถที่แลนใส่งานอยู่นะครับพี่น้องนะเอ้า
ครับผม
ก็ข่อยบ่มีรถนี่เลยข่อยถึงมาซื้อรถเพื่อที่สิเอาไปแลนงาน
เป็นเงื่อนไขของทางธนาคารเพิ่นนะครับ
โอ้เป็นเงื่อนไขของธนาคารนะครับตอนนี้บอกเลยว่าจัดยากแห้ง
แม่นอยู่ครับผม
ฉะนั้นอาชีพผู้รับเหมาชัดเจนนะ เอกสาร4อย่างบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับสัญญาว่าจ้าง
แม่นครับผม
แล้วก็สำเนารถ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง statement ย้อนหลัง6 เดือน
แม่นครับผม
อันถ้าบ่มีบัญชีเดินอ่ะ
ก็ขันบ่มีบัญชีเดินแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีเครดิตผ่อนรถยนต์อยู่แม่นบ่ครับ ก็ใส่แค่สัญญาว่าจ้างงานแล้วก็ลงตรวจสอบหน้างานเอาเลยครับผม
อ๋อมีหน้างานตรวจสอบได้ด้วย
ครับผม
ครับผมกับประมาณนี้เด้อพี่น้องตอบข้อสงสัยว่าอาชีพรับเหมาซื้อได้ไหมตอบเลยว่าซื้อได้แต่ว่าเอกสารคุณต้องแน่น
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ไฟแนนซ์จัดยาก
แม่นครับผม
นะครับ ตามนี้นะเอาฝากเซลล์เสี่ยบอยหน่อยฝากเบอร์ ลืมอีก
จำมือไว้ได้แล้ว
จำเบอร์ไม่ได้เอาเปิดให้แป๊บหนึ่งนะครับเซลล์เสี่ยบอยอาชีพผู้รับเหมานี่ถือว่าดันจบเกือบทุกเคสนะครับแต่ขอว่าให้ลูกค้ามีเอกสารแน่นมาก็พอ
ครับเบอร์นะครับ 0832695597 ครับผม
โอเคอีกรอบนึงเอา
0832695597 ครับ
โอเคขอบคุณพี่น้อง FC ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ